การสามัคคีธรรมในชีวิตของคริสเตียนนะคะมีผลต่อการเติบโตของเราอย่างไร ต้องบอกว่ามีผลมากๆเลยนะคะ ในพระคัมภีร์นะคะ เราจะเห็นเลยว่าพระเยซูเนี่ยมักจะใช้เวลากับสาวกพูดคุยสามัคคีธรรมกับพวกเขาสอนพวกเขาให้คำแนะนำให้คำตักเตือนพวกเขา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดคุยกับพี่น้องผู้เชื่อคนอื่นๆ จะเป็นขอบคุณพระเจ้า เราก็ได้รับฟังเนาะว่าคนอื่นมีเรื่องราวประสบการณ์กับพระเจ้า พอเราได้ยินได้ฟังเราก็ว้าวพระเจ้ายิ่งใหญ่ เวลาที่เราพูดคุยกันเรื่องพระคำพระเจ้า เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้น เราก็เติบโตในการที่เรารู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหน พระเจ้าสอนอะไรเรา เพราะฉะนั้นการสามัคคีธรรมกับพี่น้องผู้เชื่อหรือ fellowship เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เพราะเราจะได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้น เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือการที่ทำให้เราเติบโตในการรู้จักพระเจ้า พระเจ้านี้อยากเห็นเราทั้งหลายเติบโต พระคัมภีร์ก็บอกชัดเจนค่ะว่าเมื่อเราเชื่อในพระเจ้าเนี่ยเรายังเป็นเหมือนทารกฝ่ายวิญญาณ เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์วางรากฐานชัดเจนว่าเราทุกคนต้องเติบโต เพราะฉะนั้นเราจะเติบโตผ่านการสามัคคีธรรมกับผู้เชื่อ และสามัคคีธรรมกับพระเจ้าค่ะ